สวัสดีครับผมหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเห็ดครับเข้าป่าครับนี่ เดี๋ยวไปติดตามมาชมน้องว่าเขาเสียหลายบ่ครับ ไปครับ
นี่ไงเห็ดแบบที่มันแซ่บๆอืม
โอเค สวัสดีครับหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ พาพี่น้องเข้าป่าครับ หาเห็ดครับนี่ โอ้นี่นะของแท้นี่ตัวนี้ครับแซ่บ
นี่แหละที่มันแซ่บๆหาเบิ่งไอ้เก้อ
อืม
มีสองดอกเด้อ ผุ่นดอกนึงนั่นนั่น
อุ้ยโมเมียนเด้อกัน เฮ็ดแต่เบื่อ
ใส่
แม่นซั่นบ่
ใต้เบื่อใต้เบื่อ
แต่เบื่อแต่เบื่อ
แม่นบ่
อืม
โอ้
นะ
บ่แม่น หาเบิ่งหมู่มันต้องมีนะ คือมันมีอยู่ อยู่ทางไหนมันก็เชื่ออยู่
โอ้ตาคือบ่ดีเลยวะ นี่ครับเพื่อนเกิดครับ เพื่อนเกิดสวัสดีครับแต่ว่า
สวัสดีครับ
โอ้ เพื่อนเล็กครับ เล็ก
สบายดี
เออสบายดี หาเบิ่งหาเบิ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อืม
โอ้นี่ เฮ็ดเพิงครับพี่น้องเจ้าเล็ก จัดมา โอ้เป็นหมูเลยนั่นนี่นั่นนั่นทั้งนานนั่นนี่
อื้ออุตส่าห์ไกลเดี๋ยว
นั่น
ยังตัดมาเห็น
นี่นี่
เออไปเก็บเอา
นี่ตรงนี้
นั่นนะ
เอาไม่ได้ ไปทางนี้
เดี๋ยวแม่เข้าไปเองพี่เถอะ
เกิดบ่ต้องเอาไปเกิด มีน้ำนะครับ
หนูขอจับหน่อยขอจับหน่อย
เอา จับ
เสียนจอยก็อยากจับครับพี่น้อง
ก็อยากจับแบบตอนดึงออกมา
เอาดอกงาขึ้น หาที่เลย
ไม่เห็นหรอก
มันที่มีแต่อยู่แถวนี้
อืม เกี่ยววงที่มัน
เป็นอะไรอยู่แถวนี้
สภาพเปลี่ยนเกิดครับ นี่พี่น้องยางพี่น้องนี่
ทุกคนเลยเป็นเต็มเลย
อืม บ่เดี๋ยวไม่สาวมานำเนาะ
เต็มต้นเลย
เรื่องหุยเนี่ย ไปพี่น้องเดินทางต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้นี่ครับ <laughs> นี่ก็เฮ็ดเผิงครับนี่
ไปถึงสมาธิ มันต้องหาเบิ่งดีๆเพราะว่ามันสีคือใบไม้ มันเป็นเห็ดเผิ้งนั่นแหละ ทีมงานนี่ก็เหี่ยวเหี่ยว หาหาจักหน่อย ปุ่นเรื่องราวของเรื่องเห็ด
นี่มันหลอดฟ้า ไม่ใช่ก็จะได้เลย วันดูทุกอย่าง ไม่ได้ โอ้แม่ไม่ได้ดอกนึง ลูกตับแหลกไปล่ะ
ไปหาไปคุณ
คุณย่างอยู่นี่
หาใหม่จอย
มาเลยเก้อ
เฮีย มาแล้วบ่แถวนี้ ลูกตาไปดังไกลกลับมาเห็นอยู่นี่ เด้อดอกหนึ่ง แม่นอยู่
อืมแม่นครับ
เอาไปเด้อ เอาให้เก็บ
โอ้น้ำปลา โอ้
น้ำ
เอาเอาเอาเสียงเกิดเบิ่ง
น้ำ อีด
อ้าวคือดอกงามที่ของเสียงเกิด
มันต้องไปสารจังเห็นไง
อัปเดตอัปเดตโอ้ พอแกงหนึ่งตัวนี้
อ๋อ
อ๋อหนึ่งตัว ที่ว่าแกงอ๋อซะ
หาหมูนะครับ เดี๋ยวมีหมูมัน
โอ้ไม่ติดที่น้องไม่
โอ้ตอนนี้ยาเมื่อยอยู่เนาะ
เออ เห็ดเผิงเหลือง เห็ดเผิงน้ำจ่อย
ได้แต่เฮ็ดผึ่ง นี่เด้อโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์
หนูขอจับเอามันขาดแล้ว
จับอยู่เลย น่ะ
เดี๋ยวหนูก็เอาเชือกมันออกมันออกไปแล้ว
เออเอาเสียนออกไว้หนึ่ง
ฟังขึ้น
นี่อยู่ตีนกูนี่โอ้ยก็มันกูเหยียบห้างเลยนี่นี่
ใส่ใส่ใส่
นี่
เอาเจอ
จะต้องเคี่ยวมาก่อนก่อนอยากดึงหัวยาวๆมัน
แม่น
วันนี้ต้องเจอให้ได้ วันนี้ไม่หาเจอเลย
อิหยังหรอบาดคือหลุมปะงางแน่นอนบาด ชาวเหล็ก
อันนี้เกือบจะคล้อง เหยียบส่วนเกือบจะคล้อง
ไปลุ่นไปอีกพี่น้องมา มาเฮ็ดอันเดือนเมษา
นะ
โอ้ยประสาทดีๆเด้อ คุณกับเจียนเกิด นี่ครับอีกดอกหนึงครับโอ้ดอกนี้งามอยู่ครับนี่
อะไร เดี๋ยวจำนี้ไว้เคย
ดอกซ้ำนี่พอดีเนาะ นี่เลยเกิดยิ้มมาเบิ่งเกิด
ให้ถึงผม อันหลายเขาเห็นที่ถึงผม
โอ้น้ำปักปักปัก
ดึงขึ้นน้ำดึงขึ้นดึงแห้งเลย
โอ้ย
โอ้ย
ตลาดนี่นี่สังเกตเบิ่ง ถ้ามันเฮ็ดถึงคมเป็นแบบนี้
นี่พี่น้อง เห็ดเผิงคมค้านสิเลยครับนี่ นี่ครับนี่
แต่เราไม่เอานะวันนี้
เฮาเอาครับเฮากี่ขานต้มครับมันขมแห้งครับ คานครับพี่น้อง ลุ่นปีครับลุ่นปี นี่ครับพี่น้อง สรุปแล้วก็คือ มีแต่เห็ดเผิง
สมัครปี พี่พี่
ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปหาเห็ด เฉพาะการครับ หาเห็ดยามแลงครับพี่น้อง
หาเห็ดเดือนเมษา
เห็นก็จะมาหาคือจังไดได้เนาะ
เขามาหาอะไรจะเฮ็ดอันนี้ยัง
เห็ดละโงก มากับสาวเหล็ก เนี่ยเห็ดเผิงสมปี
เอาเบิด
เอาเบิดคือเก่าพี่น้อง ว่าจะเป็นเห็ดว่าจะมันกินได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มต้นคนอุบลด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ผมมีหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล